การอะไรบ้างคะ
บริการหลักๆของเราคือถ้าพูดง่ายๆก็คือแนะนำชายต่างชาติให้กับคุณผู้หญิงไทยนะคะหรือ ออกเดทนะคะเราจะเรียกว่าแนะนำเราจะไม่เรียกว่าหาให้นะคะเพราะว่า ส่วนมากเราจะรับโทรศัพท์เลยว่าหาให้หน่อยนะคะณฐมนหาให้หน่อย จัดให้เลยนะส่งให้เลยนะนะคะก็คือเราจะเรียกว่าเราจะแนะนำนะคะสมาชิกฝ่ายชายที่ผ่านการตรวจสอบประวัติให้กับสมาชิกหญิงที่ผ่านการตรวจสอบประวัติเช่นกันผ่านการตรวจสอบประวัติของเรานี่หมายถึงมีความน่าเชื่อถือค่ะอย่างเช่น เขาเป็นใครมาจากไหนนะคะฝ่ายชายเป็นใครมาจากไหนรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะหน้าที่การงานทำอะไรนะคะ สถานภาพหย่าจริงไหม แยกกันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดบริการของเราหรือบริษัทหรือการทำงานของเราที่ผ่านมาเราจะรับประกันเรื่องความปลอดภัยกับลูกค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป็นเรื่องรับประกันความปลอดภัยนะคะเพราะว่า เราจะไม่รับประกันว่า จะได้ภายในหนึ่งเดือนสามเดือนห้าเดือนเจ็ดเดือนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเราจะประกันเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักเพราะว่าก็จะ เห็นว่าสมัยนี้นะคะหรือว่าในช่วงนี้จะมีสแกมเมอร์เข้ามาเยอะสแกมเมอร์ก็หรือเหมือนคล้ายๆพวกมิจฉาชีพนะคะเข้ามาหลอกคุณผู้หญิงไทยเข้ามา ทำให้ทำให้หลงรักอะค่ะแล้วก็ เสียเงินเสียทองไปก็กันก็ตั้งหลายคนนะคะแต่ถามว่า ทำไมเราถึงรับประกันความปลอดภัยเพราะว่าหนึ่งอันดับแรกเรามีทีมงานนะคะทีมงานอันดับแรกก็คือจะมีทีมงานถ้าถ้าเคยมีใครได้ยินหรือว่าเคยมาที่ออฟฟิศของเราเนี่ยก็จะรู้จักกับน้องชีน่านะคะน้องชีน่าก็จะดูแลลูกค้าสมาชิกฝ่ายชายที่เขาจะใช้ภาษาอังกฤษนะคะอย่างกุ้งเนี่ยกุ้งก็จะเป็นในส่วนของดูแลลูกค้าฝ่ายหญิงเช่นกันแล้วก็ดูแลลูกค้าฝ่ายชายเช่นกันมามาทำความรู้จักซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ
แล้วแตกต่างจากเว็บไซต์อื่นยังไงคะ
เราแตกต่างจากเว็บไซต์อื่นอย่างไรนะคะอันดับแรกเนี่ย เว็บหาคู่หรือบริการหาคู่มีหลายบริษัทค่ะแล้วก็มีการบริการที่หลากหลายนะคะแต่ละบริษัทหรือว่าแต่ละเว็บไซต์เนี่ยเขาก็มีการทำงานของเขาที่แตกต่างกันไป อย่างของเราเราก็มีการทำงานคือเราใช้คนทำงานนะคะไม่ใช่ใช้แบบ เอ่ออัตโนมัติหรือว่าเป็นระบบที่เป็นระบบใหญ่ๆนะคะอย่างบริษัทเราก็ถ้าถ้าพูดถึงการทำงานของเราก็ทำเหมือนเป็นทำงานเหมือนเป็นครอบครัวนะคะคุยกับลูกค้าก็เหมือนคุยกับ พี่สาวน้องสาวหรือว่าหรือเพื่อนนะคะคือให้ให้ให้ตรงนี้ในส่วนของการดูแลลูกค้าผู้หญิงในส่วนของการดูแลลูกค้าลูกค้าผู้ชายในส่วนมากลูกค้าผู้ชายของเราจะเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะคะซึ่งเขาต้องการความไว้วางใจนะคะเหมือนเขาฝากฝากประวัติของเขาไว้กับเราหรือว่า ฝากสิ่งที่เขามองหาไว้กับเราแล้วก็เป็นตัวกลางเป็นสื่อนะคะอีกสื่อหนึ่งทีนี้เอ่อของเราเนี่ยเราจะเน้นหรือว่าเน้นการออกเดทเป็นหลักการพบและออกเดทเป็นหลักนะคะ หมายถึงว่าแนะนำสมาชิกฝ่ายชายให้กับฝ่ายหญิงได้เจอกันได้พบกัน การพบกันระหว่างฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายเนี่ยเราต้องการให้ทั้งคู่มีความรู้สึกว่ามาเจอเพื่อนนะคะ ไม่ถูกกดดันว่าเออฉันจะต้องเป็นแฟนเธอนะ ฉันจะต้องแต่งงานกับเธอนะหลังจากจบนี้แล้ว ทุกคนเป็นเพื่อนกันก่อนค่ะทำความรู้จักกันทานข้าวทานกาแฟนะคะทำทำกิจกรรมร่วมกัน พื้นฐานการออกเดทจะมาจากการทำความรู้จักเหมือนเพื่อน แนะนำเพื่อนนะคะ ทีเนี้ยทำไมเราถึงเรียกว่าการออกเดทหรือไม่ว่าบางคนก็จะได้ยินว่า Coffee Date คืออะไรนะคะ Coffee Date คืออมาทำความรู้จักซึ่งกันและกันทานข้าวทานกาแฟทานขนม จะไม่มีเรื่องเสื่อมเสียค่ะ เรื่องเรื่องการออกเดทจะไม่มีเรื่องเสื่อมเสียเลยค่ะ